เปล่าวิดีโอพี่ไอ้ไม่ต้องมอง เมื่อยอ่ะ พี่ลิน อดทนมาก เมื่อยมือ
กลับแล้วนะ
น้องไอซ์ น้องไอซ์ไปเชียงใหม่น้องไอซ์อยากได้ขนมอะไร
เชียงใหม่แล้วครับ
เอาแบบอ้วนๆหรือเอาแบบผอมๆหนูจะเอาขนมเค้กหรือหนูจะเอาขนมสุขภาพ พี่จะเอาขนมเค้กหรือขนมสุขภาพเลือก
นักข่าว
เอาแล้วแต่ศรัทธาแล้วกัน
มา
แล้วแต่สถาน
พี่เขาบอกให้เอาแบบสุขภาพ
ครับ
เขาบอกว่าให้เอาแบบสุขภาพ
ใช่เก็บพุงด้วยเก็บพุง
ได้
นิดนึงนิดนึง
เก็บไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวรอตอนนี้กำลังฟิตอยู่กำลัง
กลับมานะ
พี่เจือ
จะไปแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
เจอกันที่เชียงใหม่
สวัสดีค่ะ
ได้
อ้าว
น้องบอกอยู่กรุงเทพอีกนานเลยพี่ลิน
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ดีครับ
บาย
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ8:30สวัสดีครับ
กลับดีๆครับบ๊ายบาย